นี่ก็กับข้าวทหารพรานเรา มีเวลาตอนเย็นครับ ก็จะมาทอดปลาทูกินกับตำบักถั่วนะครับผมตำถั่วปีนะครับ ปลาทูตัวนิดเดียว ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ จริงๆต้องทำก่อนจะค่ำแต่ว่ามันมีภารกิจอย่างอื่นนะ เหตุการณ์มันอันนี้เราก็ต้อง มีช่วงเวลาไหนกินได้ก็ต้องรีบกินนะครับ โอเคเพื่อนๆน้ำมันไม่ร้อนก็ใส่ได้นะจ๊ะไม่ต้องไปห่วงจ้า ใส่ปลาทูลงไปแรงๆ เขาเรียกปลาวันนะครับไม่ใช่ปลาทูปลาทูต้องมีสองตัว เป็นปลาทูครับ เดี๋ยวเราทอดนิดหน่อยครับผม นี่ก็ลมกำลังดีครับ ไฟก็ใช้หัวไฟที่ว่า ชีวิตเราก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ ถึงไม่อยากทำกินตอนค่ำมืด ฝากถึงสาวพรนะครับ ที่หลอกไอ้ใหม่ไปตายครับผม คนที่หลอกได้ไม่ใช่ว่าคนเก่งนะครับ คนที่หลอกได้เขาเรียกว่าคนเลวครับ คนที่เขายอมให้หลอกไม่ใช่ว่าเขาโง่นะครับ เพียงแต่เขาเชื่อใจนะครับผม ไก่สุกแล้วครับไก่สุกแล้วเดียดต้องๆแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราก็ตำถั่วไปด้วยตำพริกไปด้วย แล้วก็หักใส่ลงไปเลยครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ มีอะไรก็ใส่ลงไปครับ อยากอร่อยใส่ลงไป แซ่บหลายเฮ้ย ดูเวียนยามให้ดีๆนะ ปลาทูก็เริ่มได้ที่แล้วครับนู่นหัวขาดแล้วก็มีนะครับเพื่อนๆโอ้โห ทอดยังไงปลาทูปลอมหรือเปล่าครับหัวขาด พี่น้องเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ทูตำบักถั่ว ไฟแล้วก็ลาฟืนออกนะครับ แซ่บครับผม